ประยุทธ์ลั่นงบ หกสิบสี่ มาช้าไม่เป็นไร เงินสำรองมีอีกเพียบ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กันยายนว่า ได้สอบถามนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการวิสามัญ พิจารณาศึกษาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไร และขอให้เร่งออกมา เพราะหลายคนมองว่าวันนี้เราใช้งบประมาณน้อยเกินไปหรือเปล่า ในเรื่องการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ความจริงแล้วเรามีมาตรการการใช้จ่ายงบประมาณไปพลางก่อน เหมือนครั้งที่ผ่านมา ส่วนจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวจะสรุปให้ทราบวันนี้การแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ที่หลายคนมองว่า สี่แสนล้านแล้ว ทำไมถึงได้น้อยเกินไป ซึ่งเราต้องเผื่อไว้ก่อน และมีการใช้ไปแล้วบางส่วน โดยใช้งบกลางและงบโอนจากพรบงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้ามาช่วย ดังนั้นยอดจึงไม่ได้น้อย เมื่อมีการสอบถามว่า แต่มีคนมองว่าขณะนี้งบการเงินการคลังของประเทศมีไม่เพียงพอ หรืออาจจะเรียกได้ว่าถังแตก พลเอกประยุทธ์กล่าวอย่างมีอารมณ์ว่าเขาพูดกันมาร้อยครั้งร้อยเที่ยวแล้ว เธอไม่ได้ยินอะไรเลยหรือ กระทรวงการคลังก็พูด ดังนั้นต้องไปดูว่าคนที่ออกมาเขียนในลักษณะเงินหมด รัฐบาลตูดขาด ก็มีการยืนยันแล้วว่าเงินสำรองมีมากมาย จึงสามารถเอาเงินเหล่านี้ออกมาใช้ก่อนที่งบประมาณรายจ่ายประจำปี หกสี่ จะออกมา